หมดพอดีเลย
มันต้องกินยาต้องกำต้องกำหัวจะต้องไปเห็นนับแน่นนะ จนมีปันรถเอลเปีย
รถจะให้ติดตลาดแล้วผม
ซึ่งติ้น
เรื่อง
นอนจากการออกเปลวป้าเดียวเนาะ
แต่ไม่รู้ไง
ต้องช่วยจับนะจ๊ะ
ไม่รู้ว่าเป็นไงเลย นี่ตามไปขุนเชื่อฝาแล้วมันบอกแล้วว่ามารู้ว่าเป็นไง
เนี่ยอุตวัด
หมดละคือฟ้าที่พูดเนี่ย น้องแต่นี่แหละ
เขาก็มาเลยปั่นไอ้ข้าวไทยจากนมจากนี้ก่อน
เออไม่หมดนะ เอานี่ สองกิโลนั่น
เอาปั่นจากไปต่างโน้นก่อน ไม่มีป้าที่เยอะนะ
ปากกดนะ
น่าจะนะ
เดี๋ยวเนาะ คือคลิปนี้ต้องมีคนช่วยเดี๋ยวต้องช่วยผมทีครับ
อะไรก็
ก็ทีเดียวมันปั่นไหนเดี๋ยวต้องช่วยผมทีเราก็ได้ช่วย
รถคุ้มแล้วกัน
ได้รวมมุนนะ
ไม่ต้อง
ครับเดี๋ยวนะ
มีตอนนี้นั่นหมดเลยในตรงนี้ยังไม่นั่นเดียวอีก
มันปัญญาอะไรไหมเหมือนทีเดียวนี่กันเลย
ยังไม่โตยัง
เยอะ
มาเป๊กอย่างนี้ก่อนปึ๊บไอ้ติดอย่างนี้ดิ เอาป้ามาปั่นไอ้ที่ตรงเนี้ยไก่ใจ
นี่มันเป็นอะไร
เป็นล้างมือ
ไปได้บุญได้กุศล
ขายผ้าเปียกเหรอวะ
สวยนะ ต้องปั่นไปก่อน
ไม่ได้มั้ง
ไอ้ติดตัวอย่างเนี้ยเดี๋ยวมันได้ไม่หมด
ผ้าเปียก
พี่ถ้าเป็นผ้านี่ได้ไหม
ผ้าเปียกค่ะ
มันเป็นผ้าเปียก
ไม่ได้
ไม่ร่อยจำยาไหมนี่
มา
ไม่ค่ะ
นั่น
มันจะเป็นผ้าเปียกเฉย
ไอ้ไม่มีท่านไอ้เอ็นกอท่านแกมีได้นะ
ไอ้นั้นท่านได้ปื้อที่น้ำยาฆ่าเชื้อ
นี่มั้ย
น้ำยาฆ่าเชื้อ
เพน
ถ้าเจอนั้น
พี่
ๆ
เจ๊ที่ดมกินเลยดิ
เอาที่หยก
ไม่มี
ทำตรงนี้ถึงจะทำไป
เที่ยวนะเดี๋ยวอย่างเลยปกติเที่ยวว่านะปกติมันมีเจอยาข้างในนะบางทีมันเดี๋ยวไปเอ็นแล้ว
ได้
เอาปั่นรถมาเลยปั่นมาเลยลองปั่นมาได้ปั่นที่รถมาปั่นเหมือนกันแต่ดึงไอ้ดึงตัวยาอยู่มันหมาลง
ดึงไงตึง
ดึงหมายรถเลยลองปั่นตรงนี้ก็ได้ไอ้ที่กันนะกันนะ อายุได้คืนนี้ คืนนี้ ออกมาถึงปั่นลุงข้างหลังมาเปิดปั่นมันเดี๋ยวปั่นไอ้เมมมี่
บะหมี่
บะมี่ เอาไว้นี่ก็ไง ผมเลือกตั้งเรานุ่มในกันนำเพื่อดึงเลยที่
ยังไม่นั่นที่ตรงนี้ไม่โดนเถียพี่
พั นใต้
ที่ต้องทางบนไม่เดิน เนี่ยตรงนี้ไม่โดน
เอา เป๊ะ เป๊ะไอ้ติดยาเลยตัวที่นี่ ตัวที่ยานี้เป๊ะติดยาว่าปล่อยอยู่ว่ากำนี่ นี่ตรงนี้กันเลย
ได้ เดี๋ยวมาเสร็จเลย
เอา เจ็บมือไม่เจ็บเลยได้เนาะไม่เปื้อไม่ต้องหลังเจ็บได้ครับไม่เจ็บว่าจิตไอ้ กับไปไอ้ป้าติดมันเจ็บเต้นะ
ประมาณจะคือข้างล่างตรงนี้ให้ที่ไม่ไปเจอตีนมก็
ครับไปเที่ยวดิ มัน
ผ่ามามาร์กนี่
แม่หนูว่า
ตึงตรงนี้เองก็หยิบกลับไปเลยปาตึงจัดเองเลยสดนะเข้ากันมาแล้วสดครับ
ได้เลย เอาเลยค่ะ
ไม่ตื้อเลยนะ
มาเห็นทำละ
กับทำไมกันนะครับมัน
ข้างล่างนี่ย้อนนะ
ครับทันเลยแหละตึงกายยาเดี๋ยวว่าโป้งๆไกลตัวเลยไอ้อยู่ได้คืนนี้นี่
อืม
ตั้งแต่กระต่อจาเด็ดโดมันว่านตามมันว่านเองนะ
ข้างล่างนี่มันย้อนมา
นี่ก็ได้มีผู้ป่วยที่เป็นโรคของงูสวัสด์ คุณยายมาจากสุราษฎร์อันนี้ตามหนังเพชรนะครับนะ ก็มีหลายคนเนี่ยก็คือได้ช่วยกันกับคุณยายก็คือล่ามมาถึงเอื้อเสียงเนี่ย ก็ได้ปลดยาปืนตะมึนไปแล้วเป็นบางส่วน ปั่นมันมาเหมือนกับปลาไอ้อะไรกับมัมมี่เลย
มัมมี่มัมมี่
ครับมัมมี่เลยนะครับปั่นรอบแล้ว
มัมมี่เลย
ตัวนี้งูสวัสด์เนี่ย
น่าจะยุ่เลย
ดูเลยนะ อยู่เลยนะ
ครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วแต่มัน
ซึ่งตัวเช้าวันนี้โอ้ถึงน้ำเกลือจะไม่ปิด
กับพระเจ้ายานอแล้วก็เจ็ดน้ำเกลือแล้วก็นั่นคือตัวมักที่เกิดนั่นคือปิดจากข้างในอ่ะที่เราตุงออกหนอน เราผักป้อนไม่เพียงพอยาเลยคือเนี่ยมันตุงมาเป็นปิดเป็นนั้นมาคือเรียกว่างูสวัสด์ถ้าเราเดี๋ยวจิตยาจะไล่ต่อไปเจือมันจะลบลงดูมันจะรักษานิดนึงแต่ก็ของยายดี คือว่าวันนี้ปีแค่มาตั้นพอมันปั้นเกรบแล้ว ครับพวกยาย อันนี้ก็คือบอกไว้นะครับ
ต้องคือน้ำเกลือก็คือสักเกลือ
ไม่มีแบบ